สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับผมนะครับ สมต่วยวัยรุ่นชุดขาวในรายการราชันทันประเด็น และก่อนที่เราจะไปดูเรื่องราวที่น่าสนใจของเรอัลมาดริดในช่วงนี้กันนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้กับคลิปนี้รวมไปถึงกดติดตามให้ช่องสมต่วยวัยรุ่นชุดขาวกันไว้ก่อนด้วยเลยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ วันนี้นะครับจริงๆก็ต้องบอกว่ามีหลายเรื่องราวพอสมควร แต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องสั้นๆครับไม่ได้เป็นเรื่องเยอะหรือยาวมากขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยแล้วกันนะฮะนั่นก็คืออัปเดตอาการบาดเจ็บครับของซูเปอร์สตาร์เรอัลมาดริดณเวลานี้อย่างจู๊ดเบลลิงแฮมครับล่าสุดครับก็มีสื่ออย่าง Diario As ครับออกมารายงานว่าณเวลานี้จู๊ดไม่รู้สึกเจ็บข้อเท้าแล้วนะครับและจะเข้ารับการตรวจอีกครั้งในช่วงวันนี้นะครับเพื่อดูว่าจะสามารถพร้อมลงเล่นในเกมกับบาเลนเซียคืนวันเสาร์นี้ได้หรือไม่นะฮะซึ่งนอกจากนั้นนะครับ Diario As ก็ยังรายงานเพิ่มเติมอีกนะครับว่าจู๊ดเบลลิงแฮมเนี่ยต้องการที่จะลงเล่นในเกมกับบาเลนเซียเป็นอย่างมากนะครับและอันเชลติครับจะต้องรอดูการซ้อมของเขานะครับจนถึงนาทีสุดท้ายครับทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการฝึกซ้อมใน session สุดท้ายก่อนเกมนั่นเองครับเอาง่ายๆก็คือถ้าความฟิตพร้อมนะครับหรือว่าผ่านเนี่ยก็จะสามารถได้ลงเล่นแต่อาจจะไม่ได้ลงเป็นตัวจริงหรอกนะผมคิดอย่างนั้นนะครับอาจจะเป็นตัวสำรองก่อนแล้วค่อยลงมาช่วงท้ายเกมอะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไปหรือว่าถ้าเกมมันขาดก็คงไม่ได้ลงแล้วอะไรประมาณนี้นะอันนี้ในความคิดผมเนาะแล้วก็มากันที่อีกหนึ่งข่าวดีเหมือนกันนะครับนั่นก็คือเรื่องของมหาเทพฮะลูคัสบาสเกต อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าช่วงนี้ท่านโชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวนะครับจากหลายๆแมตช์ที่ผ่านมาเนาะไม่ว่าจะลงแทนคาบาฮาวตอนเจ็บหรือตอนโดนแบนอะไรแบบนี้ลูคัสบาสเกตทำงานได้ดีนะครับแล้วล่าสุดครับก็มีสื่ออย่างมาก้าครับได้ออกมารายงานว่าณเวลานี้ครับเรอัลมาดริดเตรียมข้อเสนอการต่อสัญญาให้กับท่านมหาเทพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเออ เป็นไงซึ่งข้อเสนอนี้นะครับตัวสัญญาที่จะต่อไปเนี่ยจะมีระยะเวลาประมาณหนึ่งปีครับก็คือถึงปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเองเอาจริงๆแล้วนะครับผมก็มองว่าการต่อสัญญาลูคัสบาสเกตไว้ก็ไม่ได้เสียหายครับต่อให้อายุเนี่ยจะเป็นเลขสามแล้วแต่ฟอร์มการเล่นของเขาแล้วก็สภาพร่างกายยังดูดีนะครับแถมเกมรับนะครับก็ดูดีขึ้นเรื่อยๆนะเออไม่ธรรมดาจริงๆนะครับมหาเทพของเราเนาะ และคราวนี้นะครับเรามาดูเรื่องราวที่เรอัลมาดริดครับถูกโยงไปเกี่ยวกับเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์กันบ้างแล้วกันนะครับนอกจากที่เราฟังเรื่องเอ็มบัปเป้กันมาเยอะแล้วนะคราวนี้เรามาดูเรื่องเกี่ยวกับฮาแลนด์กันบ้างซึ่งมีสื่อนะครับอย่าง The Athletic ครับได้ออกมารายงานเรื่องของฮาแลนด์กับเรอัลมาดริดไว้ด้วยเล็กน้อยนะครับอาจจะยังไม่ได้เข้มข้นอะไรมากซึ่งผู้สื่อข่าวคนนี้ครับออกมาพูดประมาณนี้ครับว่าผมคิดว่าทุกคนทราบดีอยู่แล้วว่าฮาแลนด์เนี่ยต้องการเล่นให้กับเรอัลมาดริดและผมเชื่อว่าความคิดนั้นยังไม่จางหายครับแต่สิ่งที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ทำได้นั่นก็คือสร้างสภาพแวดล้อมให้เขาต้องการที่จะอยู่ต่อกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เล่นฟุตบอลอย่างสนุกสนานและแน่นอนเรื่องของรายได้ก็ต้องพึงพอใจฮาแลนด์เป็นอย่างมากเพื่อให้เขาอยู่ต่อ นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องเชื่อมโยงกันเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับ ระหว่างฮาแลนด์กับเรอัลมาดริดณเวลานี้นะครับ ก็เหมือนมีข่าวกันมาพอสมควรนะในช่วงที่แบบเอ้ยจะหากองหน้ามาแทนเบนเซม่าเนี่ยเออแต่ตอนนี้ก็จางๆลงไปนะฮะแต่ก็ยังไม่จบ ถ้าในความหมายจากผู้สื่อข่าวคนนี้ได้พูดออกมาเนี่ยไม่แน่นะครับในอนาคตนะมโนไว้ก่อนนะฮะเอ็มบัปเป้กับฮาแลนด์เนี่ยถ้าได้อยู่ร่วมทีมเดียวกันเนี่ยโอ้โหคงเป็นอะไรที่บ้าคลั่งสุดๆนะฮะแล้วก็มาที่เรื่องสุดท้ายที่จะพลาดไม่ได้ในทุกคลิปเลยนะครับเพราะว่ามันมีอัปเดตทุกวันจริงๆนะครับเออ นั่นก็คือเรื่องของคีเลียน เอ็มบัปเป้ฮะ ล่าสุดนะครับนอกเหนือจากการที่เอ็มบัปเป้เนี่ยมามาดริดแล้วนู่นนี่นั่นนะครับมีข่าวออกมานะครับจากสื่อหลายๆสื่อเลยทีเดียวนะว่าณเวลานี้นะครับเป็นเรื่องของการหาบ้านแล้วด้วยซ้ำไปนะฮะเออก็คือเอ็มบัปเป้เนี่ยเริ่มหาบ้านในเมืองมาดริดแล้วนะครับในการที่จะย้ายมาอยู่นั่นเองนะครับซึ่งมีสื่ออย่างเลเลโวก่อนเลยนะครับออกมารายงานว่าณเวลานี้ครับคุณแม่เฟซ่าของคีเลียนเอ็มบัปเป้เนี่ยนะครับคุณแม่ที่เขาเคยแบบโอ้โหมีปัญหาเรื่องการเงินเนอะอยากได้เงินเยอะๆนะฮะ แซวกันขำๆนะครับนั่นก็คือคุณแม่ของเอ็มบัปเป้นั่นแหละได้มีการเดินทางมายังกรุงมาดริดแล้วนะครับในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเพื่อมาหาบ้านที่เมืองมาดริดแล้วนั่นเองนะครับซึ่งย่านนะครับที่ทางเอ็มบัปเป้และคุณแม่เนี่ยเขาสนใจนะครับว่าจะลงหลักปักฐานจะใช้ชีวิตอยู่เนี่ยนะครับย่านนั้นนะครับที่เล็งไว้จะอยู่ใกล้กับบ้านของวินิซิอุสจูเนียร์นะครับรวมไปถึงเอนดริกด้วยนะครับที่กำลังจะย้ายมาเรอัลมาดริดเหมือนกันนะฮะและในเรื่องของการเซ็นสัญญาตอนนี้นะครับระหว่างเรอัลมาดริดกับเอ็มบัปเป้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ตกลงกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเอออันนี้ก็เป็นอัปเดตจากเรเลโวประมาณว่าโหทุกอย่างมันจบแล้วล่ะก็เริ่มหาบ้านกันเลยละกันนะเออประมาณนั้น และนอกจากนั้นนะครับวันนี้นะสดๆร้อนๆเลยไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับสื่ออย่างเลกิฟนะครับได้ออกมารายงานเรื่องของการหาบ้านของเอ็มบัปเป้เหมือนกันนะฮะเออ ว่าล่าสุดนะครับเอ็มบัปเป้ครับมีการติดต่อเซอร์จิโอรามอสนะครับเพื่อนร่วมทีมเก่าแล้วก็ตำนานของเรอัลมาดริดเนี่ยว่าเอ้ยตัวของเขากำลังจะย้ายไปที่เรอัลมาดริดนะมีคำแนะนำในเรื่องการหาบ้านหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เริ่มมีการปรึกษากันแล้วประมาณนั้นนะครับซึ่งเลกิฟนะฮะออกมารายงานว่าเอ็มบัปเป้ครับได้มีการพูดคุยเรื่องการย้ายไปทีมเรอัลมาดริดกับเซอร์จิโอรามอสและเซอร์จิโอรามอสครับกำลังช่วยเอ็มบัปเป้หาบ้านในกรุงมาดริดนั่นเองนะครับเป็นไงฮะเพื่อนๆก็ณเวลานี้นะนอกจาก เรื่องของสัญญานู่นนี่นั่นค่าเหนื่อยอะไรเงี้ยมันข้ามมาเรื่องการหาบ้านแล้วนะครับข้ามมาในเรื่องของการใช้ชีวิตอยู่เมืองไหนอะไรยังไงแล้วนะครับของกินอร่อยไหมเดินทางไปซ้อมง่ายหรือเปล่านะเออ เป็นไงมาเรื่อยๆนะครับสำหรับเรื่องเอ็มบัปเป้แล้วดูใกล้เคียงที่สุดแล้วใน หลายๆปีที่ผ่านมาละกันผมพูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับรายการราชันทันประเด็นในวันนี้เนาะอย่างที่ผมบอกไปครับมันมีหลากหลายหัวข้อนะฮะแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นเนื้อหาที่ยาวสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับมีความคิดเห็นในเรื่องใดส่วนใดก็ฝากคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับรวมไปถึงถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้กับช่องสมต่วยวัยรุ่นชุดขาวกันไว้ด้วยเลยละกันนะครับและถ้าไม่เหนือมากกว่าแรงนะฝากกดแชร์ไปด้วยเลยแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครั บฮาลามาดริดครับเพื่อนๆ